ในขณะที่ค่ายรถระดับโลก Volkswagen ประกาศเดินหน้าผลิตรถพลังงานไฟฟ้า โดยจะเดินสายพานการผลิตในโรงงานอย่างน้อย 16 แห่งทั่วโลก ภายในปี 2022 รวมถึงจะทยอยเปิดตัวรถพลังงานไฟฟ้าและไฮบริดกว่า 80 รุ่น ในนามของ Volkswagen และบริษัทในเครือจนถึงช่วงปี 2025 วันนี้จะพาไปดู SEDRIC รถพลังงานไฟฟ้ารุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ ที่ทาง Volkswagen ยืนยันว่าจะมีการผลิตเพื่อใช้งานจริงอย่างแน่นอน รถต้นแบบ SEDRIC เปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้ว และทีมผู้ผลิตกำลังเร่งพัฒนาเพื่อการผลิตจริง รูปลักษณ์เหมือนกับรถมินิบัสที่หลุดออกมาจากการ์ตูน มันขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ 100% เป็น self-driving car หรือรถไร้คนขับ ซึ่งขับเคลื่อนอัตโนมัติโดยสมบูรณ์ระดับ 5 ไม่มีพวงมาลัย ไม่มีคันเร่งและเบรก และไม่มีหน้าจอแดชบอร์ดใดๆทั้งสิ้น จุดเด่นของ SEDRIC คือห้องโดยสารที่โล่งโอ่โถง เหมือนกับห้องเลานจ์รับแขกแบบหรูๆสองที่นั่งโซฟามีไว้สำหรับผู้โดยสารหลัก ซึ่งสามารถนั่งเหยียดขาแบบสบายๆ พร้อมกับวางสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้หลายใบ ในขณะที่ฝั่งตรงข้ามมีที่นั่งสำรองอีกสองที่ ฝาครอบล้อรถเป็นแผ่นเรียบเนียนไปกับตัวถัง ส่วนไฟหน้าก็มีการออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์รูปตา ซึ่งสามารถกระพริบส่งสัญญาณเพื่อสื่อความรู้สึกต่างๆ ได้ คาดว่า SEDRIC จะถูกผลิตออกมาใช้งานในลักษณะ car sharing หรือรถสาธารณะที่เรียกใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน เมื่อผู้โดยสารขึ้นไปบนรถแค่นั่งเฉยๆ ก็จะถูกพาไปส่งยังจุดหมายปลายทาง ผู้เชี่ยวชาญคาดว่า SEDRIC อาจจะถูกโยกไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครือ Volkswagen ที่ชื่อ MOIA ที่มีจุดยืนทางการตลาดชัดเจน ว่าจะเป็นผู้ให้บริการรถสาธารณะแห่งอนาคต โดยในส่วนของทีม MOIA เองก็เตรียมนำร่องเปิดตัวบริการที่ 2 เมืองในทวีปยุโรปภายในปีนี้ ติดตามข่าวอัปเดตเทคโนโลยีรถยนต์ที่น่าสนใจได้เป็นประจำ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel Smile INSURE นะคะ